ปิดท้ายสปอร์ตนิววันนี้กับข่าวฟุตบอลดิวิชั่น 2 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นการพบกันในเลกที่2นะครับของทีมกาฬสินธุ์เอฟซี ทีมอันดับที่ 12 ของตารางพบกับกระเรียนพยองมาแชร์ชัยภูมิ FC ทีมอันดับที่ 10 เกมนี้เจ้าถิ่นเล่นได้ดีกว่าและได้ประตูแรกในนาทีที่ 7 จากนิวัฒน์วงศ์วิเศษนะครับก่อนที่วรศิลป์วลัยศรีจะมายิงประตูที่ 2 ให้ทีมขึ้นนำก่อน2-0 ในนาทีที่ 36เข้าสู่ครึ่งหลังลูกเกมเจ้าถิ่นยังคงเหนือกว่านะครับและมาได้ประตูเพิ่มจากสุริยานาสินส่งนาทีที่ 62 จากนั้นมาได้ประตูจากลูกฟรีคิกของธีรวุฒิสมคูณก่อนจะปิดท้ายด้วยกรกฎกมลวิบูลย์ที่ลงมาแทนวรศิลป์วลัยศรีหลุดเข้าไปยิงปิดท้ายจบเกมกาฬสินธุ์เอฟซีเปิดบ้านถล่มมาแชร์ชัยภูมิ FC 5-0 เก็บ 3 แต้มได้สำเร็จนะครับโดยการแข่งขันคู่อื่นก็มีเซอร์ไพรส์นะครับเมื่อเจ้านาคาแห่งลุ่มน้ำโขงนครพนม FC เปิดบ้านยิงจ่าฝูงยักษ์แสดอุดรธานี FC แบบไม่มีใครคาดคิด2-1 ด้านยโสธรยูไนเต็ดก็แพ้คาบ้านหลังจากโดนร้อยเอ็ดยูไนเต็ดบุกไปชนะ1-0 ส่งให้ร้อยเอ็ดยูไนเต็ดนั้นขึ้นไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูงได้สำเร็จครับ และทั้งหมดนี้ก็คือสปอร์ตนิวที่ทีมข่าวกีฬาเจมส์ทีวีได้นำมาฝากกัน